BackTab หรือการเคาะเพื่อโทรสามารถทำได้ 2 เบอร์เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhoneiOS Thailand นะคะ หลังจากที่เมย์ทำตัว BackTab ในคลิปก่อนนี้ก็คือเคาะ 3 ครั้งสามารถโทรหาเบอร์คนพิเศษได้ แต่ถ้าเราอยากให้โทรมากกว่า 1 เบอร์ คือโทรได้ 2 เบอร์เลยก็คือเคาะ 2 ครั้ง 1 เบอร์ เคาะ 3 ครั้งอีก 1 เบอร์ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่ากันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องไปตั้งค่าคำสั่งลัดก่อนค่ะ กดเครื่องหมายบวกนะคะคำสั่งลัดใหม่นะคะ แตะจุด3จุดนะ ชื่อคำสั่ง สมมุติอันนี้ call number one เราจะโทรหาคนแรกนะคะ
Okay.
แตะตรงนี้เพื่อเปลี่ยนสีได้นะคะ คนนี้เอาสีฟ้า กดเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ค่ะ เราตั้งชื่ออีกครั้งนะคะ เลือกรูปได้ค่ะ สมมุติว่าเป็นรูปนี้ กดเพิ่มนะคะ กดเสร็จสิ้น เราจะเพิ่มการทำงานค่ะ โทรหาใคร เลือกนะคะ โทรหารายชื่อ นี่ค่ะ เราก็เลือกเลยนะคะว่าจะโทรหาใครนะคะ สมมุติว่าอันนี้เมย์ตั้งเป็นคุณพ่อนะคะ หลังจากเลือกเรียบร้อยกดเสร็จสิ้นค่ะ คราวนี้เราจะไปตั้งค่า BackTab กันนะคะ ค่า BackTab เราจะเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ ตัวช่วยการเข้าถึง สัมผัส เลื่อนลงไปล่างสุดเลยค่ะ แตะด้านหลังนะคะ หรือ BackTab นะคะ แตะ2ครั้ง เดิมจะเป็นถ่ายภาพหน้าจอนะคะ เราก็เลือกเป็นเลื่อนลงไปด้านล่างเลยค่ะ คำสั่งลัดนะคะ เราก็กด call number one เพียงเท่านี้นะคะ ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองดูนะคะ โทรแล้วเห็นไหมคะ และคราวนี้เราจะ call number two 3 ครั้ง ก็โทรหา number two แล้วค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับการตั้งเคาะเพื่อโทรหานะคะ บางทีเราจำเป็นจะต้องโทรกรณีฉุกเฉินนะคะ อาจจะตั้งเป็นโทรหาคุณพ่อคุณแม่ อาจจะเป็นแฟนหรือว่าเป็นลูกหรือเป็นบุคคลในครอบครัวนะคะ แต่ถ้าใครจะเอาไปตั้งเป็นโทรหาแฟนคนที่ 1 หรือโทรหากิ๊กเป็นคนที่ 2 นะคะ อันนี้ก็ต้องระวังอย่าเคาะผิดนะคะ เคาะผิดชีวิตเปลี่ยนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกด Favorite เพจเราเพื่อไม่พลาดทุกๆการอัปเดตของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ